นะคะวันนี้นี่คะ
ฝากไว้ก่อนฉันขอซื้อของก่อน มันก็เกินไปจะมาส่วนอย่างนี้ก็เกินไปวัยรุ่น มันจะลงไปช่วยเพื่อนขอกูซื้อของก่อนนั่นเหรอ
วิ่งตามไป
ได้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 
เดี๋ยวต้องเขียนไปแป๊บนึง
ทำไรวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะเสพยาบ้าออกมานี่
อะไรพี่
เสพยา
ไม่
เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรากำลังเห็น เออออกมาออกมาออกมา
ทำอะไรเนี่ย จะบ้าเหรอ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ไอคิวค่ะ
ไม่ปกติไม่ควรจะอยู่ตรงปากนะ ปกติรันจ่อที่ไหนเหรอ
อ่าตะกี้มันอยู่ตรงคอ
<laughs> โอเลเลย
ไม่มี ไม่มีอะไรเรียกน้องเลยนะ
ได้ รัน รัน
อ้าปิดไมค์อ้า
อะไร
คุณขอบคุณต้องการ
ฮะ
ขอบคุณค่ะแล้วดูจากพี่ลิฟอะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณสำหรับติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เล่นหันนะคะคุยกับพี่คิวค่ะพี่คิว
เอ้า รัน รันลืมเปิดไมค์ stream เหรอ ไม่มีใครทักรันเลยเหรอ ถามจริง
มันเป็นเรื่องมันมันเป็นเรื่องปกติในช่องน้องพี่มันเป็นเรื่องปกติในช่องน้องพี่
รัน ฮัลโหล
น้องอยู่บนเรือเรืออยู่บนเรือ
พี่อยู่ท้ายเรือพี่พี่เห็นหมอท้ายเรือ
เออหน้าเรือหน้าเรือหัวเรือ โอ้พี่ใครใครรู้ไปไปใครรู้ไปไม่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 ขอบคุณพี่ลิฟต์ตลอดเลยด้วยพี่ขอบคุณค่ะโอ้ไรก็พูดขอบคุณแบบขอบคุณหลายรอบมากแล้วว่าไม่เปิดไมค์อะไร
พี่ก็ว่าอยู่ว่า เอ้าทำไมของคุณใหม่อีกรอบแล้ว อ๋อ ลืมเปิดไมค์ วัดเดนานี้ โอ้โห ในเรือเพียบเลยว่ะรัน
ไม้ดูด
ในเรือมีเพียบ มีหมอ มีนู่น
กี่ตัว
มีนี่มีนั่น เอาเองก็ได้มา ใครก็ได้ตอนเนี้ย การปลดล็อก skill อย่างรุนแรง
ไม้ดูดหนู ไม้ดูด
เอา เดินมาแบบนี้ เดินมาแบบนี้ เอ้า ทำไมไม่โดน <laughs> วัดดนานี้ไม่โดนเฉยเลย โดด โดดดิ โดด โดด ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการตีเบิ้ล นั่นอะไรรัน
ใครเขาลืมเปิดไมค์กันไม่มีน้องเขินพี่
ฮะ คนเราอ่ะนะหนอนนั่น ความคนละเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้าหมอวิ่งมาหาเฉย
เอ้ยเฮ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 ้ยอะไรเนี่ย อย่างไรนี่ อย่างไร วัยรุ่น
อย่างไรนี่อย่างไรนี่
วัยรุ่นลงมาทำอะไรอ่ะ วัยรุ่น อะ เอ้ย วัยรุ่นทำอะไร มานี่เลย มานี่เลยอุปกรณ์ที่ถือในมือ
เขินเล่นเล่นไม่เป็นแล้วตอนนี้เล่นแบบเล่นแบบเล่นเอ๋อมากตอนนี้เขินแบบเขินเลยอะ
อุปกรณ์นี่ในมือทำอะไร อุปกรณ์นั่นทำอะไร มานี่ มานี่ วัยรุ่น ไปไหน วัยรุ่นไปไหน กลับมา วัยรุ่นกลับมา อุปกรณ์ในมือเอามาทำไม เก็บไว้ทำไม เอามันลงมา เอามันมา ก็บอกว่าให้หยุด
แมว
จะหยุดดีๆเปล่า
เงา
หยุดดีๆ แล้วหยุดด้วยน้ำตา โอเคพี่จะกลับไปเฝ้าหมอ
เออจะอยู่ดีๆหยุดได้น้ำตา
เดี๋ยวพี่กลับไปเฝ้าหมอก่อนมันมีคนจะลงไปช่วยหมอ
หนูโซนเครื่องอยู่ไม่ต้องห่วงหนูโซนเครื่องอยู่
มีคนจะลงไปช่วยหมอแล้ว เออ
ไหน
ลั่นพี่เร็วได้แค่นี้พี่กด บีไม่ได้ดีกว่าลืมไปไม่ใช่ทาหลอด
เฮ้ยมันหมดพันหลอดพี่
ทาหลอด
ไหน
โอ้โหความหน้าด้านหน้าทนนี้มันจะยืนฮิวข้างล่างยืนยืนฮิวอย่างนี้ก็ได้เหรอ งงนะ
ไหนไหนคนช่วยไหนอะไหนคนช่วยไหน
ข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอ๋
แอะแอะเอามัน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 แอะเอาเลยลั่นเอาเลย
เอ๋เอ๋ กลับมาเออพี่คิวค่ะเอากลับไปอีกคนหนึ่งพี่
อ่า วัยรุ่นมากักตัวฮะ
น้องกลับไปหาด็อกเตอร์มาก่อน
เดี๋ยวนี้แอบรีเสพยาเหรอมาเป็น
เออวัยรุ่นทำอะไรอะ
มาเป็นเข็มเลยวัยรุ่นเอ้ย ไอ้หมอคนนั้นหมอคนนั้น
น้องน้องดูน้องดูอยู่น้องดูอยู่น้องดูอยู่
โอเคพี่พี่จับคนนี้ลงพี่จับคนนี้ลงมาเลยวัยรุ่นนะ
จับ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 ลงเออเออเอออายา
โยนอุปกรณ์อะไรให้เพื่อนน่ะ
เออ
ยาเสพติดใช่หรือไม่มานี่เลย
อาจารย์
มามามาอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
เขาจะมาช่วยไหมเนี่ยถามจริง
เออนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนเราเข้าโรงพักเรียบร้อย ไปไปไป
แหม
พี่ยังไม่ได้แวะซื้อซื้อของเลยวันละอะ
ซื้อก่อนพี่ซื้อก่อน
ใครจริงน้องสาวพี่
น้ำหอม
น้ำหอมเหรอ
เจ็บมาก
เจ็บได้ตอแหลมากเลย
เออ
เอาผิดทาง ฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อนฉันจะซื้อของแป๊บนึง
ขอบคุณดาวอีกสามสิบหกดวงเลยค่ะมิยะ
ฝากไว้ก่อนฉันขอซื้อของก่อน
สกิ
มันก็เกินไปจะมา ส่วนอย่างนี้ก็เกินไปวัยรุ่นมันจะลงไปช่วยเพื่อนขอกูซื้อของก่อนนั่นเหรอ มึงไม่รอให้กูซื้อของก่อนหน่อยละเอาผิดทางอีก
ฉันไม่ให้เธอซื้อของหรอกนะอัสมารินนะ
ร้านมันจะลงไปช่วยเพื่อน
พี่เจ็ดพี่เดี๋ยวต้องตามไปเจ็ดพี่เดี๋ยวตามไป
ร้าน ได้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 
เดี๋ยวต้องเขียนไปแป๊บนึง
ทำไรวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่ เสพยา เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรากำลังเห็น เออออกมาออกมาออกมา
ทำอะไรเนี่ยจะบ้าเหรอ
เออช่วยกันเร็วมากเลย
ตรงนี้เพียบเลยตรงนี้เพียบเลย
แอะ
วัยรุ่นไปเลยวัยรุ่นไปไหนก็ไปเลยวัยรุ่น
อัสมาริน
รันมันมารอช่วยเพื่อน
โอ๊ยปืน เดี๋ยวน้องไปพี่แป๊บนึงนะ เป็นโบ้งที่ไม่ใช้โบ้งแต่เขาใช้ปืน
พี่เห็นพี่เห็นเขาแล้วพี่เห็นเขาแล้ว
ได้พี่
ลงมาเปล่าวะ อย่านะอย่าลงมานะแต่มันเจ็บไปแล้วนะหนึ่ง
ได้ขอนะ แอะ
นี่ อันนี้กดอะไรตัว L ทำลายล่ะตัว L อี เอามีคนบินมามีคนบินมาวัยรุ่น
มินมาแบบอัสมาริน
มันมาทำอะไรกันนักหนาข้างล่างเนี่ยมันมาทำอะไรกันนักหนามันไม่มีที่จะไปกันเหรอ มันไม่มีที่จะไปกันเหรอ มึงจะไปไหนครับไว้มึงจะไปไหนมึงมานี่ดิ รักเพื่อนจังเลยเนี่ย
มานี่ดิ เออบอกมานี่ดิ
โอ้โหมันมีคนเนียนตกลงข้างล่างนี่มีกี่คนกูถามอย่างนี้ก่อนข้างล่างเนี่ยมันมีกี่คนฮะ มึงลงมาทำไมนักหนามึงลงมาทำไมนักหนามันจะมันจะทำไมมันจะทำไมมันยังไงมันยังไงมันยังไงดื้อจริงๆเลยแต่ละคนเนี่ย
ใครทำพี่หนู ใครทำพี่หนู
มันจะเดินขึ้นมันจะเดินขึ้น จะไปไหนไปไหนวัยรุ่นที่อาจเสพยา มันอยู่กับเพื่อนเมืองข้างล่างนี่ให้หมดได้ไหม
นี่เทเลอร์ช็อปไปดิไปอยู่ด้วยกันด้านล่างหมดเลย
อ่ะรันไม่ต้องเอามาข้างล่างนะข้างล่างไม่มีเก้าอี้แล้ว
แล้วเราก็นี่แล้วเหรอเราขึ้นมาข้างบนกันน่ะ
ไม่มีเก้าอี้แล้ว
เราขึ้นมาข้างบน ไปอยู่สูดอากาศข้างนอกภายนอก
ลาก่อน
ด้านล่างไม่ว่างด้านบนด้านบนก็ว่างไป
ด้านล่างนี่คือแบบ วี ไอ พี ใช้หมดเลย เยี่ยงตับ
วี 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 ไอพี
วี ไอ พี
เอ้า
วี ไอ พี
เงา เอ้ามาทำไมไอ้บ้านนะละหนูน้อง
นาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาหลุมอยู่ไหนวะ
เอ้า น้องไม่แน่ใจน้องไม่เห็นขอบคุณที่สุดคุณมาร์คนะคะขอบคุณค่ะ
อ้าว เหมือนน้ำหอมจะไม่อยู่จอนะหัวเรือไม่มีนะรัน
พี่ น้ำหอมนั่นแหละยิงน้อง
น้ำหอมตัวฟรียิงรันเหรอวัยรุ่นฮะยิงรันเหรอ ยิงรันเหรอยิง
น้อง
มีคนจะลงไปช่วยอีกแล้วรัน
น้องอยู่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 
สองคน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  สองคนพี่ได้ตัวฟรีพี่เดินเอาไปตีตัวฟรีตัวฟรีอุ้ยสามคนเลยรันข้างล่างอะรันอยู่ไหนอะ
อ้า จริงๆอะไรล่ะครับยิงอะไรล่ะครับ
ไปไหนวัยรุ่นวัยรุ่นจะไปไหนวัยรุ่นไปไหนไม่ไปถือตีแหละตัวฟรีกูชอบชอบ กูถือตีแล้ว เอามันมาแล้วว่ะรันมันมา
ไปไหนมาไหนใครมา
ไอตัวที่พี่ถืออยู่มันมาแล้วพี่วางก่อน
พี่ล้มหมดแล้วพี่กิ้
เอาล้มหมดแล้วเหรอ
วล้มหมดแล้ว
เอา อะ
อ้าว
อะ
อ้าว
รันพี่อยากจะบอกว่าตั้งแต่ต้นจนจบเกมแต้มกูสองหมื่นกูไม่ได้ใช้ซื้อของเลยมันมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยไอ้วัยรุ่นพวกนี้
ใครเขาเอาไว้ซื้อของใครใครก็ซื้อของกันพี่เราเราต้องเอาดองไว้ดิใช้เกมหน้า
กูไม่ได้แวะซื้อของเลย
เอาไว้ใช้เกมหน้าพี่กิ้ว
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่กำลังจะเดินขึ้นมาซื้อของเว้ย
ไอ
มันวิ่งลงมาช่วยเพื่อนสองสามคนอ่ะพี่ควรจะเลือกอะไรก่อนระหว่างซื้อของกับฆ่าไอ้พวกนี้เนี่ย
้ ค่ะ
พี่ก็เลยฆ่าซะเลย